ค่ะเบรกที่แล้วนะคะเราได้รู้จักกับกองอาสารักษาดินแดนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยกันมากขึ้นแล้วนะคะได้รู้ว่าโครงสร้างเป็นยังไงที่มาโหเรียกได้ว่าคลาสสิกมากนะคะเพราะว่ามีความยาวนานมาถึง 72 ปีนะคะเดี๋ยวเบรกนี้นะคะเราจะได้รับทราบเรื่องของนโยบายของกรมการปกครองในยุคใหม่นะคะก็คือโดป้า 2026 นะคะ Better Together นะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะคุยกับท่านอธิบดีกรมการปกครองนะคะท่านนฤชาโฆษาศิวิไลซ์ค่ะท่านอธิบดีคะเรื่องของนโยบายเนี่ยโดป้า 2026 เนี่ย Better Together นะคะฟังแล้วเนี่ยดูมีความหวังว่ามันจะดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยตรงนี้เรามีแนวทางยังไงบ้างคะ
คือ วันนี้เราต้องการที่จะให้องค์กรของเราเนี่ยเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนตามบทบาทหน้าที่ของเราให้ได้มากที่สุด ซึ่งนโยบายแรกหนีไม่พ้นเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงภายในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเป็นบทบาทของฝ่ายปกครองเป็นหลักอยู่แล้ว เรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้มอบนโยบายให้กับทุกภาคส่วนได้ทำความเข้าใจตรงกันว่า ความมั่นคงภายในเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ความมั่นคงเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแค่ที่ชายแดน เราต้องทำความมั่นคงภายใน โดยเฉพาะความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
ค่ะ
เราจะต้องมีการจัดระเบียบสังคม ต้องมีการดูแลไม่ให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายในพื้นที่ภายในของเราในเบื้องต้นก่อน ตรงนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงภายใน เรื่องที่2เนี่ยสิ่งที่พี่น้องประชาชนพึงประสงค์นี่ก็คือเรื่องของการยกระดับการให้บริการพี่น้องประชาชน ตรงนี้เราก็นำอำเภอยิ้มนะครับอำเภอยิ้มนี่คือต้องไปแล้วต้องมีความสุข เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องให้บริการด้วย service mind ต้องยิ้ม ต้องดูแลประดุจญาติมิตร อย่างดูแลพี่น้องประชาชนให้เต็มที่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สะดวกสบายที่สุดในการมารับบริการของที่ว่าการอำเภอนะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือในส่วนของการอำนวยความเป็นธรรม ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญของฝ่ายปกครองอยู่แล้ว วันนี้การอำนวยความเป็นธรรมนั้นเนี่ยจะต้องเริ่มตั้งแต่หมู่บ้าน ถ้าเราใช้กลไกอำนวยความเป็นธรรมตั้งแต่ในระดับหมู่บ้าน โดยใช้กรรมการหมู่บ้าน ซึ่งเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเขานั่นแหละครับ
อ่า
ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งหลายให้เรียบร้อยตั้งแต่ต้นทาง มันสามารถที่จะลดคดีความสำคัญต่างๆ ลดความขัดแย้งต่างๆ ในพื้นที่ได้ ตรงนี้ถือเป็นต้นน้ำของการอำนวยความเป็นธรรมจากหมู่บ้าน ประการสุดท้ายในส่วนของข้าราชการของกรมการปกครองเองเนี่ยวันนี้เราปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาบุคคล เรามีวิทยาลัยการปกครอง ซึ่งเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ตรงนั้นก็เราจะต้องปรับกระบวนการในการให้ความรู้ใหม่หมด ให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป กรรมการหมู่บ้านที่มาอบรม พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มาอบรม วันนี้คนของเราจะมีความรู้
อืม
ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ เราจะต้องพัฒนาสู่ บุคลากรที่มีความเป็นเลิศทั้งในเชิงวิชาการแล้วก็ในเชิงที่จะต้องไปปฏิบัติงานได้จริง
ค่ะ
ให้เหมาะสมกับยุคสมัยที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
เอ๊ะแล้วเดี๋ยววันครบรอบเนี่ย72 ปีของกองอาสาเราเนี่ยนะคะวันที่ 10 กุมภาพันธ์วันนั้นเนี่ยจะมีภารกิจหรือว่ามีงานอะไรบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่ารัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งท่านเป็นนายกองใหญ่ใช่ไหมฮะก็จะมีพิธีสวนสนามปีนี้เราจะจัดอะไรยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ครับก็ปีนี้ก็จะมีตั้งแต่พิธีสงฆ์นะครับเพื่อรำลึกถึงพี่น้องอาสารักษาดินแดนรวมทั้งผู้บังคับบัญชาเนี่ยที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่เสียสละให้กับชาติบ้านเมืองเนี่ยระลึกถึงท่านนะครับแล้วก็มีการเข้าพิธีในส่วนของการเคารพธงประจำกองของกองอาสารักษาดินแดนนั้นอยากเรียนพี่เล็กอย่างนี้ครับว่าเหมือนกับธงชัยเฉลิมพล
อืม ค่ะ อ๋อ
เป็นธงประจำกองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับท่านพระราชทานให้กับกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนตั้งแต่วันที่
ค่ะ อืม
24 มิถุนายน ปี 2497 นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกธงหนึ่งที่วันนี้ธงผืนนี้นะครับเราต้องอัญเชิญประดิษฐานไว้ที่ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ อืม
นะครับคราวใดที่มีพิธีสำคัญเนี่ยก็จะต้องอัญเชิญธง
ค่ะ
โดยเฉพาะวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนไปทำพิธีเคารพธง นะครับเพราะฉะนั้นทุกวันที่
อืม
10เนี่ยเราจะมีพิธีเคารพธงแล้วก็ในภาคบ่ายเราก็จะมีพิธีสวนสนามเพื่อดูความพร้อมของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนพร้อมกับผู้บังคับบัญชานะครับปีนี้เราจัดที่วิทยาลัยการปกครองที่คลอง 6นะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเข้าร่วมชมได้นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดผ่านทางโดป้าชาแนลด้วยนะครับ
วันนี้นะคะได้ความรู้เรื่องของกรมการปกครองมากเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการประสานการทำงานกับทางกองทัพแล้วก็เรื่องของบทบาทด้านความมั่นคงด้วยนะวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีกรมการปกครองมากเลยค่ะค่ะ